สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วเช่นเคยและเช่นเดิมนะครับ ทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่จะรวม หลายเหรียญหลายแบบ หลายราคารับซื้อไว้ในคลิปเดียวนะครับ ความยาวของวิดีโอ ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนั้น ชมคลิป อย่างใจเย็นๆ อย่างช้าๆ อย่างละเอียด ไปเรื่อยๆ จนจบคลิปเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามีการรีข้ามนะครับ ก็จะข้ามขั้นตอน การขึ้นภาพให้ดูและก็การอธิบายบรรยาย ให้ฟังนะครับ อย่าข้ามนะครับ ถ้าข้ามก็ข้ามขั้นตอนการอธิบายและก็ขึ้นภาพให้ดูด้วยนะครับ ในคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆขายได้นะครับ ก็จะได้เงินเยอะมากนะครับ เพราะว่าแต่ละเหรียญนั้นหลักสิบก็มีหลักร้อยก็มีหลักหมื่นก็มีนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจในคลิปนี้นะครับ ดังที่ผมได้บอกไปนะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยแต่ก็เสียสละเวลาสักนิดนะครับ ดูจนจบคลิปอย่ารีข้ามนะครับ เผื่อเพื่อนๆอาจจะมีอยู่หรือว่าได้พบเจอนะครับ ก็จะสามารถนำมาขายได้นะครับ ช่องของเรารับซื้อจริงนะครับ ไม่ใช่มาพูดเล่นหรือว่ามา ทำแบบลอยๆนะครับ ขอแค่ว่าตรงกับที่ต้องการนะครับ แต่ถ้าว่าไม่ตรงนั้นแน่นอนครับ ไม่มีใครอยากจะซื้อแน่นอนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ปกตินะครับ ถ้าไม่ตรงกับที่ต้องการใครจะอยากได้นะครับ เหรียญแรกที่ผมจะมารับซื้อนะครับในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญดูให้เป็นแบบนี้นะครับ ย้ำนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญดูให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบปกติแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีราคานะครับ ถ้าเป็นแบบปกตินะครับ ถ้าทางด้านหลังของเหรียญเป็นแบบปกติแบบนี้ ยังไม่มีราคานะครับ ในเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ส่วนแบบที่มีราคานั้นนะครับ เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญนั้นนะครับ ต้องมีลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต้องมีลักษณะแบบนี้นะครับ เหรียญแบบนี้เรียกว่าเหรียญหลังแบบนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ หากใครมีนะครับเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดด้วยนะครับ ต้องเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดด้วยนะครับ หากเหรียญนั้นไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ ห้าพัน บาท นะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้น ไม่ใช่ผิวเดิมนะครับ หรือว่าผ่านการใช้งานนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามความคมชัดของเหรียญตามลำดับนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของราคาเหรียญนะครับ ยิ่งสวยก็ยิ่งแพงนะครับ เหรียญแรกคือแบบนี้นะครับ และมาดูเหรียญต่อมานะครับ ว่าผมจะรับซื้อแบบไหนนะครับ นั่นก็คือเหรียญ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นโลหะสีเงินล้วนทั้งเหรียญนะครับ และบนเหรียญก็จะบอกอย่างชัดเจนนะครับ มีตัวเลข บอกให้เห็นว่าเป็นเหรียญชนิดราคาสิบบาทเลยนะครับ เป็นเหรียญแปลกนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับมีราคานะครับ เพราะปกติแล้วนะครับ ถ้าเหรียญชนิดราคาสิบบาท นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแบบหมุนเวียนนะครับ ก็จะผลิตออกมาเป็น โลหะสองสีนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกเป็นสีเงิน แล้วก็ด้านในเป็นสีทองเหลืองแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้คือแบบปกติไม่มีราคานะครับ และก็ เหรียญ นี้นะครับที่ผม ตามหาหรือว่าอยากจะซื้อนะครับ ขนาดของเหรียญนั้นไม่ใหญ่นะครับจะขนาดของเหรียญนั้นจะเท่ากับเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมครับดังภาพนะครับ จะมีขนาดเท่าเหรียญหนึ่งบาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าจะมีขนาดเท่ากับเหรียญสิบบาทนะครับ เห็นไหมครับ ดังภาพประกอบนะครับ หากใครมีนะครับเหรียญชนิดราคาสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ที่มีลักษณะดังภาพ แบบเหรียญทางขวามือทางหน้าจอตอนนี้นะครับ ที่มีลักษณะเป็นโลหะสีเงินล้วนทั้งเหรียญ และไม่มีรอยต่อนะครับ จะเป็นเนื้อเดียวกันไปหมดทั้งเหรียญนะครับ แล้วก็มีขนาด ความใหญ่ของเหรียญนั้นเท่ากับเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ถ้าหากว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเลยนั้น ผมให้เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าหากว่าเหรียญนั้นนะครับ มี ผิวไม่ใช่ผิวเดิมนะครับ หรือว่าผ่านการใช้งานนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนนะครับ ลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญ ตามลำดับนะครับ เหรียญต่อมานะครับที่จะมาประกาศรับซื้อในคลิปนี้นะครับ ก็คือเหรียญ สิบ บาท ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เมื่อตะกี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าต่อมานี้นะครับ เหรียญต่อมานี้นะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ แต่ว่ามีลักษณะดังภาพนะครับ เห็นไหมครับ เพราะปกติแล้วนะครับ เหรียญสิบ บาท ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือว่าปีพศอื่นนะครับ ที่เป็นเหรียญหมุนเวียนนั้นก็จะผลิตออกมา เป็นแบบโลหะสองสีนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกเป็นสีเงิน แล้วก็ด้านในเป็นสีทองเหลืองนะครับ จะมีรอยต่อระหว่างวงขอบเหรียญด้านนอกและด้านในนะครับ ถ้าแบบปกติทั่วไปนะครับ แต่แบบนี้นะครับก็ชมภาพเป็นหลักเลยนะครับ จะเป็นโลหะสีเดียวนะครับ ก็คือสีทองเหลืองนะครับ แล้วก็ดูที่ปีพศที่ผลิตบนเหรียญนะครับ ตัวเลขนะครับก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าแบบปกติ ที่เป็นเหรียญที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ หรือว่า ได้พบเจอหรือว่าได้ใช้จ่ายอยู่ทุกวันนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ หลายคนหลายท่านก็คงจะรู้ดีอยู่นะครับ ถ้าแบบปกติแบบนี้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมไม่รับซื้อนะครับ แบบปกติก็ดังภาพนะครับ จะเป็นโลหะสองสีนะครับ วงขอบเหรียญด้านนอกเป็นสีเงิน และก็ด้านในเป็นสีทองเหลืองนะครับ จะมีรอยต่อระหว่างวงขอบเหรียญด้านนอกและด้านในนะครับ แบบนี้ไม่มีราคาผมไม่รับซื้อนะครับ แต่แบบที่ผมรับซื้อนั้น เป็นแบบ ภาพก่อนหน้านี้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เดี๋ยวกลัวจะไม่เข้าใจนะครับ ก็ขึ้นภาพให้ดูอีกทีก็แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ว่ามีลักษณะแบบนี้นะครับ และก็ความใหญ่ของเหรียญนั้นจะเท่ากับเหรียญสิบบาทที่เป็นแบบปกตินะครับ ความใหญ่ของเหรียญนะครับ แล้วก็มีลักษณะแบบนี้นะครับ หากใครมีแบบนี้นะครับ ถ้าเหรียญนั้นผิวเดิมนะครับ หรือว่าไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ผมให้เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าผิวของเหรียญไม่เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าผ่านการใช้งานนะครับ แน่นอนครับ ราคานั้นก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญ ตามความคมชัดของเหรียญนะครับ ก็ปกติของเหรียญนะครับ ผมย้ำอยู่เสมอนะครับว่า ราคาของเหรียญนั้นขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะครับ ยิ่งสวยก็ยิ่งแพงนะครับ และเหรียญต่อมานะครับ ที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้นะครับ ก็คือเหรียญ หนึ่งบาทนะครับ แต่ว่าเหรียญหนึ่งบาทแบบที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้นะครับ เป็นแบบ เหรียญตัวเปล่านะครับ ก็คือเหรียญที่ไม่ได้ปั๊ม ทั้งสองด้านนะครับ ดังภาพตัวอย่างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ผมขึ้นให้ดูทั้งสองด้านแล้วนะครับ จะไม่ปั๊มนะครับ จะเป็นเหรียญแบบเปล่าๆเลยนะครับ ก็คือนะครับเหรียญนะครับ ก่อนจะนำมาปั๊มนะครับ ก็จะเป็นเหรียญตัวเปล่าแบบนี้นะครับ แต่ก็ ต้องให้มีขอบด้วยนะครับ ต้องมีขอบแบบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ พื้นผิวของเหรียญนั้นต้องไม่มีรอยขีดข่วน หรือว่ารอยขัดแต่อย่างใดนะครับ และน้ำหนักก็ต้องได้นะครับ ก็ หากใครมีนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ แล้วก็ความใหญ่นั้นก็จะเท่ากับ เหรียญที่ปั๊มปกตินะครับ แต่ว่า จะเป็นเหรียญตัวเปล่าแบบนี้นะครับ ในวงการเรียกว่าเหรียญตัวเปล่านะครับ ก็คือเหรียญที่ยังไม่ได้ปั๊มนะครับ ย้ำอีกทีนะครับขอบต้องมีด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าขอบนั้น จะรีบๆเรียวๆหายบ้าง มีบ้างแบบนั้นไม่ไม่รับนะครับอาจจะเป็นเหรียญดัดแปลงมานะครับ ขอบต้องสมบูรณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็พื้นผิวของเหรียญนั้น ต้องไม่มีรอยขีดข่วนรอยขัดแต่อย่างใดนะครับ หากใครมี เหรียญหนึ่งบาท ที่เป็นเหรียญเปล่าแบบนี้นะครับเหรียญที่ไม่ได้ปั๊มทั้งสองด้านแบบนี้นะครับ ถ้าสภาพ ผิวเหรียญเดิมๆนะครับแบบงดงามนะครับที่แบบไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมให้เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้ามีรอยขีดข่วนนะครับ ก็ ราคาก็จะลดหย่อนลงมานะครับตามความงามตาม ความสวยของเหรียญนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เหรียญต่อมานะครับที่ผมจะมารับซื้อก็คือเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท แต่ว่าแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ แล้วก็ต้องเป็นเหรียญหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่สิบด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ และก็เป็นปีพศอะไรก็ได้นะครับ ขอแค่ว่า แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ ผมก็ได้ขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับ ก็แม่เหล็กก็จะมีลักษณะหลายแบบนะครับแต่ที่ผมขึ้นภาพให้ดูก็ จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งของแม่เหล็กนะครับ อาจจะเป็นแม่เหล็กที่ท่านได้มาจาก ลำโพงเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆก็ได้นะครับก็มาดูดดูก็ได้นะครับหากว่าท่านมีเหรียญหนึ่งบาท ในสมัยรัชกาลที่สิบอยู่เยอะนะครับก็มาลองไล่ดูดดูเลยนะครับ ถ้าเหรียญไหนดูดไม่ติดมีราคานะครับ หลายคงหลายท่านคงงงว่าทำไมถึงมีราคานะครับเพราะว่า เหรียญหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่สิบนะครับ หรือว่า เหรียญหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้า ที่เป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ ต้องเป็นเหรียญหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่สิบนะครับแต่ว่าผมอธิบายความรู้ให้ฟังเฉยๆนะครับ ถ้าเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับโลหะที่นำมาผลิตนั้นนะครับก็จะเป็นโลหะ ที่มีเหล็กเป็นส่วนผสมนะครับพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ แน่นอนครับ ถ้าเป็นเหล็กแล้วนะครับแม่เหล็กก็ย่อมดูดติดนะครับใครๆก็คงจะทราบดีนะครับ และเหรียญที่แม่เหล็กดูดไม่ติดนั้นก็จะเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท ในสมัยรัชกาลที่เก้าที่เป็นแบบพระเศียรเล็กลงไปนะครับ แบบนั้นจะทำมาจากโลหะ คิวโปรนิเกิลนะครับแม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับ หากใครมีแบบนี้นะครับ แบบที่ผมได้อธิบายมานะครับ ก็คือเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่สิบ ที่แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ ผมรับซื้อนะครับ ปีพศไหนก็ได้นะครับ หากว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ผมให้เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญมีสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ สาเหตุที่ราคายังไม่สูงนะครับ เหรียญนี้ก็เพราะว่า มีการได้ค้นพบเจอเยอะนะครับ ช่วงหลังๆนี้นะครับ ราคาก็เลยตกนะครับ แต่ก็ยังมีราคาอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่สังเกตดูหรือว่าไม่นำแม่เหล็กไปดูดดูนะครับ แทนที่จะได้ห้าร้อยบาท กับจะมีมูลค่าเท่า เหรียญก็คือหนึ่งบาทนะครับ ทั้งที่ดีนะครับ ก็ถ้ามีเยอะนะครับ ก็หาแม่เหล็กดูนะครับ ไปดูดดูนะครับ ถ้าแม่เหล็กดูดไม่ติดนั้นมีราคานะครับ แต่ถ้าดูดติดไม่มีราคานะครับ ย้ำไว้ก่อนนะครับ แม่เหล็กต้องดูดติดนะครับ ราคาก็ดังที่ผมได้บอกไปนะครับ ถ้าว่าใครมีนะครับ แบบที่ผมได้ นำเสนอในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทั้งหลายๆแบบในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ ผมรับซื้อนะครับ แต่ต้องให้ตรงนะครับ ตรวจเช็คก่อนว่าตรงก่อนนะครับ ค่อยนำมาเสนอขายให้กับกระผมนะครับ แต่ถ้า ท่านดูคลิปไม่ละเอียดนั้นผม ผมแนะนำว่าให้ย้อนกลับดูคลิป ให้ละเอียดดีกว่านะครับ ค่อยนำเสนอมาขายนะครับ เพราะว่า อะไรใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าส่งรูปภาพมาแล้ว ถ้าผมปฏิเสธว่าไม่มีราคาหรือว่าไม่รับซื้อนั้น จะทำให้เพื่อนๆนั้น รู้สึกว่าเสียใจนะครับ ถ้าถ้าดูคลิปไม่ละเอียดแล้วส่งรูปภาพมาแล้วก็ ผมปฏิเสธไปนะครับ จะทำให้เสียความรู้สึกเฉยๆนะครับมิฉะนั้นแล้วให้มั่นใจว่าใช่ค่อยส่งรูปมาสอบถามนะครับ หรือว่านำเสนอขายนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนะครับก็คือบางที สามถึงสี่ วันผมถึงจะอ่านแชทนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ผมตอบแชทไม่ใช่ น้อยๆนะครับ หลายหมื่นนะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ใจเย็นหน่อยนะครับ หากว่าแชทมาแล้วผมยังไม่อ่านนะครับ อย่าอย่าเพิ่งด่าผมนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อก็ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมได้ขึ้นไว้อยู่ตอนนี้นะครับ